สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแชร์วิธีการหาหุ้นนะครับสำหรับบางคนที่ชอบเล่นทรงแบบที่มันย่อไปแล้ว หรือว่าทรงที่มันงัดมาจากข้างล่างนะครับคือไม่ชอบแบบอารมณ์แบบ ไม่ชอบไล่ราคาหรือว่าบางทีหุ้นขาขึ้นเนี่ยเราก็มองว่าเออมันขึ้นมาไกลแล้วนะครับอยากสะสมแบบเป็นไม้แรกๆมากกว่าในการเทรดนะครับโดยที่อาจจะไม่ได้ดู fundamental นะแต่ว่าดูชาร์ตก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไง คราวนี้ในตัวของ Finviz เองเนี่ยมันก็มีตัวช่วยอยู่เหมือนกันในการช่วยหาหุ้นที่มันเป็นทรงแบบนั้นนะครับ โดยที่เราเข้าไปที่ Technical นะ คราวนี้ผมอยากจะแบ่งเป็นการสแกนเนี่ยแบ่งเป็น 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบหนึ่งเนี่ยคือหาหุ้นจาก 52 week high low เลย คือหุ้นที่ลงไปต่ำเลยแล้วกำลังแบบมีการงัดขึ้นมานะครับในการมีการงัดขึ้นมา เพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่ผมจะใส่เนี่ยผมจะใส่ว่าอะไรก็ตามซึ่ง มันอยู่ใน range ระหว่าง 0 ถึง 10% above low เนี่ยผมเอาหมดนะเราลองดูนะคือ0ถึง 10%เนี่ยมันอาจจะกองนิ่งอยู่ข้างล่างเลยก็ได้ หรือกองอยู่แล้วมีไม้ที่เล่นขึ้นมาเป็นเขียวสักไม้หนึ่งแล้วก็ซึมต่อก็ได้หมดนะครับแต่เราจะดูซิว่าเออไอจาก 7,630 ตัวเนี่ยเราสแกนด้วยเงื่อนไขเดียวเนี่ยมันเหลือหุ้นอะไรบ้าง สแกนมาแล้วเนี่ยนะครับยังเหลืออยู่ประมาณ 358 ตัว ซึ่งยังถือว่าเยอะอยู่เหมือนกัน คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูชาร์ตก่อนว่าหน้าตามันเป็นยังไงบ้าง กดไปที่ชาร์ตนะครับ โอ้โห คุณจะเห็นว่ามันเป็นทรงหุ้นที่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ตามเงื่อนไขที่เราสแกนนะครับ แต่มันจะเป็นแบบเหมือนหุ้นฟันหลออะหุ้นขาสภาพคล่องมากเลย เพราะฉะนั้นตัวที่จะช่วยเราสแกนนี่อีกอันหนึ่งนะครับ ให้กลับไปที่ descriptive นะครับ หรือ character ของหุ้น แล้วคุณไปเลือกที่ market cap เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ถ้าเป็นหุ้นที่เล็กมากๆเนี่ยบางทีเราก็เขาเรียกอะไรอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่มีข้อมูลนะ และสภาพคล่องมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้อย่างน้อยที่สุดนะ เลือกตั้งแต่ mid cap ขึ้นไป น่าจะเป็นโอกาสให้เราเข้าไปเก็งกำไรหรือลงทุนมากกว่า คราวนี้มาดูทีละตัวเลยนะครับว่าเงื่อนไขที่0ถึง10%ที่อยู่เหนือ low เนี่ยทั้ง Mega Cap ทั้ง Large Cap ทั้ง Mid Cap นะในวันที่ 31 พฤษภาปี 2020 เนี่ยนะครับ มันมีหุ้นอะไรบ้างลองดู Mega ก่อนนะ แต่ผมเดานะ Mega ยังไม่น่าจะมี เพราะรู้สึกว่าหุ้นใหญ่ในสหรัฐตอนนี้มันขึ้นเป็นขาขึ้นหมดนะครับ ลองไปดูซิมีไหม อ่ะ อย่างเงี้ยครับ เวลาที่คุณสแกนออกมาแล้วผลมันเป็นศูนย์เนี่ย มันไม่ใช่เครื่องมัน error นะ แต่ด้วยเงื่อนไขที่เราบอกไปว่าเราอยากหาหุ้นที่0ถึง10% above low เนี่ย ในหุ้นที่เป็น mega cap หรือ 200 billion US ขึ้นไปมันไม่มี นะครับ คราวนี้ไปดูที่ large cap Large cap คือ 10 ถึงประมาณ 200 billion นะ 10 ถึง 200 billion นะ มีหุ้นมาให้ 2 ตัวครับ มีหุ้นมาให้ 2 ตัว ซึ่งก็คือหุ้น Canon นะของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ Bank SHBC นะครับไปดูกดไปที่ Basic ก็เข้าไปดูซิว่าเออ เนื้อหาเขาเป็นยังไงบ้าง Market Cap 28 billion PE 20 เท่าเนี่ยครับ กองอยู่ข้างล่างเลย กองอยู่ข้างล่างเลย คืออยู่ใน range 0ถึง10%จาก low นะครับ ก็ ตรงตามที่เราสแกนไว้นะครับ Dividend เท่าไหร่ PS PSPB เท่าไหร่ PEX เท่าไหร่นะครับ HSBC เป็นยังไงบ้างนะครับ Market Cap เท่าไหร่ PE เป็นยังไง Forward PE เป็นยังไงนะครับ ก็ลองมาเทียบดูนะ คุณก็จะได้ตัวที่เป็นlarge cap อยู่ 2 ตัวนะครับ คราวนี้อีกตัวถ้าไปดู mid cap ซิ mid cap มีอะไรบ้าง mid cap ได้ทั้งหมด 7 ตัวนะครับ ขอไปดูที่ overview นิดนึงนะ มีอะไรมั่ง Aluminum Corporation นะ Advanced Disposal Service เนี่ยเป็น Industry Material Momo นี่อะไรเนี่ย ไม่ใช่หุ้นชาบูใช่ไหม เป็นหุ้นอะไรครับ Internet Content Information นะ โอเค แล้วก็ Financial เนี่ยครับ พวกนี้ก็ค่อยๆเข้าไปดูแล้วกันว่าคุณชอบหรือเปล่า โดยที่อาจจะเป็นการสแกนจากภาพคร่าวๆ เหมือนเดิมก็คือกดไปที่ชาร์ต แล้วก็ไปดูซิว่าเออทรงแบบนี้เราชอบไหมนะครับ อันนี้เพิ่งเบรกลงหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นการบอกว่าเออเราหาหุ้นที่0ถึง10%ของจาก low นะครับ แต่มันไม่ได้บอกทิศทางเนาะว่ามันกำลังจะขึ้นหรือลงนะครับ แต่อย่างอันเนี้ย CEA เนี่ยเหมือนกำลังจะเบรกลงนะ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่โมโมก็เหมือนกันนะครับ SLQT นี่อาจจะเป็น IPO ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในบรรดาที่ถ้าดูแล้วผมไม่รู้ทุกคนมองเหมือนผมหรือเปล่า แต่ถ้าถามว่าในบรรดาทั้งหมด 7 ตัวเนี่ยตัวที่สวยที่สุดน่าจะเป็น ACH นะ เพราะว่ามีการคอนโซลค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็โอเคมีการตบลงไปหน่อย อาจจะมีการ break out กลับมาหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่รู้แต่ดูทรงทั้งหมดเนี่ยตรงนี้ก็น่าจะสวยนะครับ แต่อย่างบางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยบางทีไม่ได้อยากหุ้นที่แบบไม่ได้อยากเอาหุ้นที่แบบมันงัดจาก โอ้โห low แบบมาก ๆ มาเลย แต่ขอเป็นแบบมันมีการ correction ลงมาหน่อยนึงค่อนอาจจะไม่หน่อยอ่ะค่อนข้างเยอะ แล้วก็กำลังฟอร์มตัวจะกลับเป็นรอบใหม่เนี่ยมันมีเงื่อนไขในการสแกนไหม อันนี้เนี่ยผมแนะนำเบื้องต้นนะครับ จริงๆ ไม่มีผิดถูกนะสำหรับใครที่ มีสูตรในการสแกนดีๆเนี่ยนะครับ สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยเพื่อแชร์กันนะว่าคุณมีการหาหุ้นยังไงบ้างนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นในการที่เขาจะลองมาสแกนหาหุ้นเทรดดูเหมือนกัน เพราะว่าหุ้นทั้งหมดเนี่ยอย่างที่บอกว่า 7,000 กว่าตัวเนี่ยรับรองว่ามีโอ้โหสินค้าให้เราเลือกเทรดมากมายนะครับ คราวนี้ผมเอาเงื่อนไขตัวนี้ออกก่อน เอาเงื่อนไขนี้ออกก่อนนะ ผมกดเวลาจะเอาเงื่อนไขออกเนี่ยนะครับ ถ้ามันมีน้อยเนี่ยกดทีละตัวก็ได้ แต่ถ้าอยากจะลบทั้งหมดที่เราเคยสแกนมาเนี่ยให้กด reset นะ อันนี้มี 2 เงื่อนไขก็กด reset นะครับ มันก็จะกลับเป็นศูนย์ให้ แล้วก็ค่อยเลือกเงื่อนไขใหม่ คราวนี้อีกเงื่อนไขหนึ่งเนี่ยที่ผมมองว่าเป็นการสแกนหุ้นที่แบบเออมันมาจาก low หรือมาจาก bottom แต่ว่ามันก็ไม่ได้ต่ำมากๆ และกำลังจะฟอร์มตัวขึ้นใหม่เนี่ย เงื่อนไขเนี่ยผมใช้ moving average ง่ายๆเลย แต่ด้วยความเชื่อแบบนี้ครับว่า เป็นหุ้นที่พักตัวณ low จริงๆ แต่ขอเป็นหุ้นที่ยืนอยู่เหนือเส้น 200 วัน ขอเป็นหุ้นที่ยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับ แต่เป็นหุ้นที่ยังไม่ผ่านเส้น 50 วัน เส้นค่าเฉลี่ย 50 วัน เพราะฉะนั้นผมจะใช้เงื่อนไขเป็น price below SMA 50 แต่เป็น price above SMA 200 นะครับ เราจะได้หุ้นมาทั้งหมด 101 ตัว หน้าตาเป็นอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหม มันจะกองกองอยู่แถวประมาณเส้น 200 เนี่ยครับ แต่อยู่ใต้เส้น 50 นึกออกไหม ตามเงื่อนไขที่เรากรอกไป คราวนี้อย่างที่บอกคือถ้าเกิดอยากได้ตัวช่วยเป็นหุ้นใหญ่หน่อย คุณมาที่ descriptive นะครับ ไปที่ large cap นะไปที่ large cap ได้หุ้น 2 ตัวครับ เนี่ยเหลือหุ้น 2 ตัวเอง BIIB นะครับ อันนี้หุ้นอะไรเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ Biogen นะครับ อยู่ที่หมวดของพวกอุตสาหกรรมยา เออ อันนี้ก็น่าสนใจแล้วก็เป็นหุ้นที่มีการเล่นเป็น Channel ขึ้นมานะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น BNTX นะครับ BNTX Biotech เหมือนกันนะ หุ้นตัวเนี้ยเนี่ยยิงขึ้นไปแล้วก็กำลังพัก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 แล้วมีแท่งเขียวมา เนี่ยครับ บางคนเนี่ยจะชอบเล่นหุ้นสไตล์อย่างเงี้ย คือเป็นการเล่นหุ้นที่มีการเขียวขึ้นมาแท่งแรก หรือจะมีการแบบ break out ขึ้นมาจากข้างล่าง เพราะว่าชอบหุ้นที่เป็นต้นเทรนด์มากกว่า คุณก็มาดูนะครับ แล้วก็มาเลือกดูซิว่า เฮ้ย ตัวเนี้ยกราฟมันโอเค มันจะ break out ก็จริงเงื่อนไขมันเป็นยังไง คือเราสนใจพื้นฐานไหม หรือเรามองแค่กราฟอย่างเดียว เพราะถ้าเกิดมองพื้นฐานเนี่ยกำไรต่อหุ้นหรือ EPS เนี่ยมันติดลบอยู่ เราอาจจะมองว่าตัวนี้แสดงว่าอาจจะไม่ได้เล่นที่เรื่องพื้นฐานและอาจจะเล่นในเชิงกราฟอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเป็นเชิงเก็งกำไรมากกว่า อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งปวงก็คืออยากจะบอกว่าในการสแกนหุ้นผ่าน Finviz เนี่ยมันมีวิธีการใช้ได้หลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ทวนอีกทีหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่มาจาก 52 week high low นะครับ แล้วก็ไปเซตตรง 0 ถึง 10% above low หรือ 0 ถึง 5 ก็ได้นะ อยากได้หุ้นที่แบบ โอ้โห มันติดดินเลยนะ low แบบ low สุดๆ เลย ก็สามารถปรับเงื่อนไขได้นะครับ หรือมองว่าหุ้นที่มันติดดินอย่างน้อยเนี่ย มันควรจะยืนอยู่เหนือเส้น 200 วัน เพื่อแสดงว่าเออตัวพื้นฐานเนี่ย มันยังค่อนข้างแข็งและยังเป็นแนวรับจิตวิทยาที่คนส่วนใหญ่น่าจะกลับมาเล่นหุ้นตัวนี้ได้ แต่ยังไม่ได้ไปไกลนะครับ เพราะฉะนั้นหวังว่าคลิปต่างๆ เหล่านี้ที่ผมทำมาเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคนที่ริเริ่มนะครับในการเทรดหุ้นในตลาดสหรัฐอเมริกาครับ